สั่นวะโอ้ยเอาโดนครับพี่น้องบ่สวบมันดูดเอามันดูดมันดูดครับผมบ่สวบวะปลาหยังวะโดนครับพี่น้องโดนโดนนะครับอยู่ไกลโดนอยู่ไกลสวัสดีครับพี่น้องครับพบกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบรรยากาศยามมื้อแลงหลังเลิกงานวันนี้ก็ออกมาหาตกปลาคอละครับเนี่ยอยู่สาน้ำสาธารณะเพื่อประโยชน์อยู่เกาหลีใต้นี่แหละครับจะมีปลาคอจะได้ไปต้มไปป่นบ่ครับผมไปครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาสีมืดสีคำก่อนนี่นะครับเนี่ยเฮ้ากบยาง <laughs> เนี่ยโศกเนี่ยหมันเนี่ยกบยางมันเฮานี่แหละครับไปครับไปลุ้นไปชมกันครับผมช่วงนี้ก็สิได้กินของไม่หรอกครับนี่เลี้ยงแล้วนี่ครับผมหมายเดิมๆเก่าๆมาหลายเที่ยวแล้วล่ะครับสวัสดีหลายเที่ยวแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นข้าวโพดแล้วครับข้าวโพดกับหญ้าเพิ่นอัดไว้ให้งัวมายามใดก็บ่โศกบ่หมานจักเที่ยบ่ได้ลงเลยบ่ได้ลงไว้ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นี่แหละครับโอ้ยผักจอกอย่างงามเลยครับอย่างหนาเลยนี่ครับนี่พอดีเลยมื้อนี้บ่มีนักกีฬาตกปลามานะครับเดี๋ยวไปตีเบิ่งดอนนี้เบิ่งดูครับสิมีตัวบ่เบิ่งดูครับโอ้ผักจอกขึ้นหนาแท้นี่แหมอันแรกแห่งมันเด้อผักจอกหนาผุดบ่นักกีฬาตกปลาบ่มานี่ครับ หาเบิ่งหม้องเป็นเบิ่งครับพี่น้องโอ้ยหกคักหกเนี่ยหนาคักหนาเนี่ยผักจอกก็ได้บ่ได้มาโดนหลายพุ่นล่ะคันมันต้องห่างกันรอทั้งพุ่นล่ะครับมุมพุ่นไปเบิ่งดูครับจะโชคตะมันบ่อยู่ตรงใดน้อที่ถึงมองก็ได้แล้วครับเนี่ยกุ๊บไปแล้วเนี่ยมันก็เจ้าไปกินจนหล่อนแหลกไปแล้วตบดูโอ้เสียงสวบอยู่ทางใดน้อเนาะ ครับเดี๋ยวงมบักหอยกันเด้อครับอู้ตัวน้อยใหญ่ๆกันตายไปก่อนครับมันสิมืดก่อน พอดีน้ำลงครับพี่น้อง คงจะได้พอกินอยู่แล้วครับบักหอย ครับพี่น้องเบิ่งรถบักหอยใส่เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ มันพันรัตนะพุ่นดอกครับนี่ เพียงแสนพุ่นดอกพุ่นครับผม วันหอยปัง อ่อนซ่อนให้ นะครับไปพูดพุ่นสิบ่พอได้ อ้อมได้ผัดอยู่บ่ครับ ตีผักจอก นี่เบิ่งดูครับพี่น้องโอ้ยเพี่ ตัวมันอ้วนใหญ่ๆใส่ล่ะ คุ้มค่าบ่ล่ะ ที่เหลือก็ส่งหลายอยู่ โอ้ยคือบ่นอเนาะคุณดีกว่าว่ะ เบิ่งเบิ่งพุ่นดูครับ ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งน้องต้องพลาดกันได้ละ เจ้าจีจนหล่อนแหลกพุ่นว่าปลาเนี่ยเอาเอา นี่ขึ้นใส่ยอพี่น้อง คือเอาวะ หลายเกือบยังบ่ถืออยู่นี่ไหม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยอเบิ่งมันสิ เป็นตัวใดลงไปเบิ่งแต่ล่างเนาะ ครับเบิ่งนี่แหละครับเบิ่งเด้อ สวบหลายเที่ยอยู่ ปานพอหน่อยว่ากรอบๆเฮ้ยเอาทั้งพุ่นกับแม่น อ๋อบ่โดนว่ะ คือบ่ซ้ำวะ โอ้ย บ่โดนครับบ่โดน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ถือว่าได้ไปปนอีหลีดีกว่าครับ โอ้ย กดปลาคือบ่ถึงนี่เหรอเนี่ย มันถือยังทุ่งยางนี่ สวบอะไรบ่ครับ เอาจัดมันเย็ด ตัวใดตัวหนึ่งเนาะถึงโดนนะครับ อืม เอาไหม นั่นต้องแล้วครับเริ่มแล้ว เอาโดนครับพี่น้องบ่สวบมันดูดเอามันดูด มันดูดครับผม บ่สวบวะ ปลาหยังวะ บ่สวบมันเป็นกึกกึกกึกเสืออมเอาเลยวะ แบบนี้มีสิทธิ์ว่าตัวนี้ได้ครับเนี่ย โอ้ปลามันบ่สวบเนาะ บ่ได้ โอ้จะขาดเสียเอ้ย ว้า ขาดง่ายๆบ่เนาะเนาะอันแหนี่เนาะ ครับคุณ โอ้ ขึ้นมาแท้ บ่ปลา ปลาวะ มันหลุดปลาหลุดแล้ววะ โอ้ย เจ็บตัวเปียกตัวพี่น้องเอ้ยปลาหลุดแล้ว ขาดเลยครับบ่ได้เลยแหบเลย คุ้มค่าเลย ปลาก็บ่ได้ ไปอีกไหมเดี๋ยว โอ้บ่เข้าเป้าเลย ส่ำนี้ละปลามันกินเนี่ยดี โดนครับพี่น้องโดนโอ้หลุดว่ะ โอ้บักเสียงบักใหญ่เลยหลุดเลยว่ะ บ่น่าพลาดเลยครับ โอ้ โอ้โหตัวนี้มาหุบอีก ตัวนี้คือมากินเด็กให้ยังทุ่งยาง โอ้ยมากกว่าดีทุ่งยางเลย โอ้ย ปลากินทั้งแรงพี่น้องโอ้บ่น่าพลาดเลย บ่เก็บปากหรือบ่หัน โอ้เขาข้างในด้วย ทางเก่าด้วยครับผม จะโดนแต่เบื้องนั่นไหม มันมีตัวบ่วะ กุบ โดนแล้วครับอุ้ยไก่เป็นโดนอุ้ยไก่เป็นโดนอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยยังวะ หลุดดีเลยวะ โอ้สองตัวแล้วสามตัวแล้ว โอ้ย ที่มันคืนตายเป็นน้ำแรง โอ้ฝั่งสุดท้ายครับผม โอ้ เสียเวลา เฮ้ยพี่น้องเว้ยเว้ยเว้ย มือหน้ามือหน้า นี่แหละครับพี่น้องผลงานมือเนี่ยเลี้ยงเนี่ย ที่เป็นเฝ้า วันหอยปังคุณครับโอ้ตัวอ่อนส้วนให้ วันพันรัตนะ เสียดายเนาะครับเนาะ หลุดสองตัวสามตัวมันจะปลาเงี้ยครับสูบที่แรกว่าจะปลาหน่อยมันบ่แม่น มันปลาเงี้ยมันสวบอะไรเนาะ มือไหนมาแก่มือไม่อยู่ครับนี่ นี่แหละครับผลงาน <laughs> พ่อได้บอกหอยไปพัดหัวละผ้าพริกแกงเนาะครับเนาะ เสียบอยู่กันบ่งมใบนี่บ่หยังเลยครับมื้อนี้ บ่ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำพุ่นแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ก็ถึงได้บอกหอยถึงได้ส้มวิวนำเนาะครับเนาะ ก็คือกันกับบ้านเฮาล่ะครับนี่วิวบรรยากาศบรรยากาศผักอากาศ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ มื้อหน้าก็พบพ้อกันใหม่ ก็ขอให้สุขคนอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับแรงนี้สวัสดีครับ